ผสมต่อเลยคนอยู่นู่นน่ะ เฮ้ยเอาแค่ทีละสามสี่ไงผสมใหม่หินน้อยแล้วหินน้อยแล้ว มีแต่ทราย
เอาสองลูกพร้อมกันเลย
สองฝั่งเลยพร้อมกันเลย
ไม่แบบผสมสองลูกพร้อมกันเลย ผสมตรงนั้นด้วยแล้วตรงนี้ด้วยไหม
เอากระบะเนี่ยไปผสมก็ได้
มันจะช้า
แม่กระบะเนี่ยหาคนผสมใหม่อีกสามคน กระบะไวกว่ากระบะ
พร้อมกันเลย
แม่
เฮ้ยไหลหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเพราะเราต้องปรับอยู่แล้ว
ไวอ่ะมึงเสร็จไวแน่
ต้องคิดว่าเปลืองงานปูน ยัง เอาทีละสามสี่
ไม่ว่าไง
ไอ้เนี่ยใครว่างอ่ะกระบะมันไปผสมเลยสามคนน่ะ เพราะว่านั้นน้อยเดียว
มันต้อง
กระบะผสม ข้างๆก็ได้
เหยียบตรงเนี้ย
ผมก็ต่อมาอันนี้หมดกระบะนี้ก็ผสมต่อกันมา มันจะไว เดี๋ยวพี่เองตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวพี่ทำให้ตรงนั้นน่ะไปผสมปูนก่อน มันจะไวไม่เกือบตลอดวันนี้ เพราะงาน เอาเสมอแบบ ฝั่งเนี้ยเพราะกันดินไม่ว่า พี่ทำให้นะเดี๋ยวสองคนกับตาแป๊บเดียว แบ่งงานกัน เอา คนนี้อยู่สองคนก็พอเวลาแบบมันจะเสียก็ได้เอาหินยัดแทน เนี่ยตรงนี้ นั่นแหละ แทนหน่อยนะก่อน
โอเค
ก็ได้อันนั้นเกาะอันนี้อันนี้เกาะอันนั้นก็ได้ค้ำมันดี ผมอยู่ยังไงอย่างนั้นหนีกลับแล้ว ผมนึกว่าจะกลับบ้านไม่รู้ โอ้ก็เมื่อวาน 3 ทุ่มครึ่ง โอ้ย
ก็กลัวมึงจะทำงานแต่3 ทุ่มครึ่งอ่ะ
สองแนวพร้อมกันไปเลย
เดี๋ยวเทได้สักนั่นแหละเนี่ยฝั่งนี้
ว่าอยู่
คนละครึ่งแผ่นคนละแผ่นนะคือคนละแผ่นนะ เดี๋ยวได้ปุ๊บเอาหลักนี้ออกเอาตรงนี้ออกมันก็จะอยู่ของมันละตรงของมันละเพราะปูนมันก็จะ คล้ายว่าดินดูดอะไรดูดไปมันก็เริ่มแห้งก็ดึงออกได้ แล้วพอ
ข้างในเอาพาไว้ก่อน
ข้างในก็ดึงออกพร้อมกันไง อันนี้คาไว้
ใช้ปูนเขียวเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนั่นแหละ ที่มันแดงเลย มันมีสองอย่างแล้วปูนข้าง เอายี่ห้ออะไรอ่ะ เทอ่ะ ดูอย่างเทไปแต่พอไม่ต้อง มือกูลื่นมาก กูจับที่กันจับตรงกลาง
พี่กันเปลี่ยนกันไหมเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือหน่อยถุงมือลื่น
จริงๆเอาสายนั้นไว้นี่เลย ของกระบะแล้วนะ เออ ขนกอไว้ก็กอ มันไม่ทันหรอก
แต่หินมันก้อนใหญ่อ่ะ แก้ว
ตั้มถึง
สับเลยดิ
แค่นั้นพอก่อนแล้วน้ำใส่
สองบุ้งกี
สับตรงกลาง
กำลังเปิดยาเปิดอยู่ครับ
โอ้ บอกแล้วน้ำไม่ทัน
4 โมงแล้ว4 โมงแล้ว
เอาจริงๆงานปูนงาน ใส่ไปก่อนเลย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวไว้ใส่ใหม่แล้วไม่พอ
แบบนี้
เอาผมกินเหรอ
มันเป็นงานกูมันไม่ใช่งานกู
สับมาแล้วก็สับไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวเป็นเขา คนเป็นต้องอยู่หน้าโม่
กูแย่งด้วย
ขนขนก็ขนไปหมดกระบะนู่นขนขนมาทางนี้
เอาก้น
สลับกันน่ะ
มันจะลวงเทหมดเลย
ถาวรเลยคนเป็นเนี่ย
อะไรอ่ะ
หินใส่ไหมหินใส่ไหม
เท่าไหร่แล้ววะ
อันนี้เจ็ด
น้อย
นี่
ไป
สามารถ
เราต้องลุยแล้วได้งานช้า
ยืนห่างหน่อย
ใส่ตรงนู้นนั่นแหละทางนู้นแหละทางนู้น
แก้ว
เอาหินใส่อีกหนึ่งเกียร์ ใส่กระป๋องไว้นะ กระป๋องน้ำเนี่ยกระป๋องน้ำกระป๋องปูนกระป๋องปูน แยกออกมามันจะได้ไม่เยอะ ตรงนี้ก็รอแถวไปถ้าใครเหนื่อยก็เปลี่ยนแถว
เหลืออีกอันนึง
แถวมาสลับ เร็วเอาหินใส่อีก น้ำใส่ไหมแม่ดู ว่าไม่เข้า
ถ้ามาแล้วพี่รับไม่ทันก็มา
เอามาซ้ายอ่ะ
พี่เกมหินเท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ได้นับปะ3 บวก 2 บวก 6ละ
หินเนี่ยเพิ่งใส่อันนู้นน่ะเดี๋ยวมันตักไม่ไหวต้องแบบนี้ทำไปใส่ไป ออกนี้ เอาตรงนี้ให้เข้าก่อน ตีหน่อยนะเมื่อกี้
สีอีก
เปลี่ยนไหม
เข้าได้แล้วก็ตักเลยตอนนี้ ไปเปลี่ยนก็เปลี่ยนกัน แหนบพวก
อยู่ที่เรื่อยๆเลยงูเหมือนกัน
อะไรพี่ พวกคุณ พวก
ลากออกไปดิให้แก้วลากออกไปดิ
ทำไมกองอย่างนี้
เฮ้ยใส่มาให้
มันหนักพี่ สอง
ส่งถังกันมาด้วย
วาง
รับครับรับรับ ยืน
รับไป
ส่งไปก่อน
ไอ้คนไอ้นี่นะไอ้คนว่างเอาไม้นี่ออกเลย เหยียบพลิกหลายทีแล้ว
มืออยู่ใน
เอาไปหลบไปนู่นเลย
บุ้งกีอยู่ในนั้น
เอาหลบหนีไปก่อน
เขาดิ
พ้นทางเดินซ้ายด้วย
คนถือ
เออโยนกองนู้นก่อน
ไม่ใส่เหล็กเหรอ
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใจเย็นมันขวางอีกบล็อกอยู่ ใส่ครึ่งไม่ก่อนแล้วก็เอาออกแล้วก็ใส่แทน
ฮะ
ให้มันอยู่ที่
ในถังดำอ่ะ กระบะดำอ่ะ
น้ำได้เลยปะคะ
หาอะไรอุดไว้ก็ได้ดีกว่าไปเดินผิด ทับเลยคนน้ำก็ทับไปเลยทับสายให้หยุดไปเลย เออทับไปแน่นเลยแผนกน้ำเข้าไปเลย เอออุดไปเลยให้แน่นไปเลย
มาอยู่ต่อตรงนี้คนนึง ไหนก็ได้สามหน่อย ได้เลยเหรอ
เดี๋ยว
เอานะ
ยากมาก